โจรรถเข็น เดินไม่ได้ แต่ปล้นได้ โจรรถเข็นอาละวาดปล้นเงินจากธนาคารไปได้ตั้ง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ตำรวจ New York กำลังตามหาโจรรถเข็นที่ปล้นธนาคารซานทานแดร์ไปเมื่อวันจันทร์ เจ้าหน้าที่เผยว่าผู้ร้ายได้ยื่นข้อความให้กับพนักงานธนาคาร ระบุว่าเขาพกพาอาวุธ พนักงานธนาคารก็เลยได้มอบเงินจำนวนนี้ให้กับชายที่ดูเหมือนจะอยู่ในวัย ยี่สิบ รายเนี้ย พอได้เงิน เจ้าโจรก็จากไปในรถเข็นแบบชิวๆ แม้จะมีการจับภาพของเขาได้ แต่เจ้าหน้าที่ เอ็น วาย พี ดี ก็ยังไม่สามารถหาตัวโจรรถเข็นรายนี้พบ เงินสดที่พนักงานมอบให้เขาก็ยังเป็นเงินที่ไม่ได้ถูกทำเครื่องหมายด้วย ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนใน คุณล่ะคะ คิดว่าอย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ